วันปฐมพยาบาลโลกเกิดจากความร่วมมือของสมาชิกสภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงนานาประเทศกำหนดให้เป็นวันแห่งการรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงภัยอันตรายรอบตัว
สภากาชาดไทยก็ดำเนินตามรอยของสภากาชาดสากล จึงได้เริ่มงานวันปฐมพยาบาลโลกตั้งแต่ปี 2543 เป็นครั้งแรกสำหรับปีนี้เนื่องจากเป็นปีที่องค์สภานายิกาสภากาชาดไทยมีพระชนมายุ ครบ 80 พรรษา เราจึงได้ จัดงานใหญ่เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สภากาชาดสากลหรือ IFRC ได้ให้ธีมของงานว่า First Aid for Vulnerable People ปฐมพยาบาลมุ่งบริการประชาชนด้อยโอกาสและมีความเสี่ยง การจัดงานปีนี้เราก็ได้จัดตรงกับในวันที่ 8 และวันที่ 9 กันยายน โดยจะมีการจัดกิจกรรมสัมมนาเพื่อสร้างทีมปฐมพยาบาล ซึ่งเราตั้งชื่อว่า The Best First Aid Team จะเป็นทีมที่นำความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลไปใช้ต่อ 80 ทีมสำหรับ 80 พรรษาองค์ราชินี กิจกรรมที่จัดก็จะเป็นเรื่องของความรู้การปฐมพยาบาล การช่วยชีวิต นิทรรศการต่างๆ คนที่จะมาเข้าร่วมสัมมนา ก็จะได้รับความรู้ ส่วนนี้กลับไปและนำไปใช้ สำหรับการเป็น The Best First Aid Team ต่อไปค่ะ